ในการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดชัยนาทจะสำเร็จผลเป็นรูปธรรม จะต้องเติมเต็มในส่วนที่ประชาชนขาด โดยอาศัยกลไกจากทุกภาคส่วน ในการบูรณาการขับเคลื่อน เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดชัยนาทพ้นจากความยากจน และมีความสุขได้อย่างยั่งยืน โดยจังหวัดชัยนาทได้ดำเนินการขับเคลื่อน การขจัดความยากจน ในการตรวจสอบข้อมูลบุคคล ครัวเรือนเป้าหมาย ในระบบ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม กลุ่มคนที่ตกหล่น และกลุ่มคนเปราะบาง รวมทั้งการจัดทำแผนงาน โครงการ การติดตาม ตรวจสอบ ให้ความช่วยเหลือ ใน ห้า มิติ ประกอบด้วย หนึ่ง มิติด้านสุขภาพ จำนวน ยี่สิบสาม ครัวเรือน สอง มิติด้านความเป็นอยู่ จำนวน สี่ร้อยแปด ครัวเรือน สาม มิติด้านการศึกษา จำนวน ยี่สิบแปด ครัวเรือน สี่ มิติด้านรายได้ จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ห้า มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน ศูนย์ ครัวเรือน รวมครัวเรือนเป้าหมายทั้งสิ้น จำนวน สองพันสามร้อยสิบสาม ครัวเรือน โดยจังหวัดชัยนาทได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท ภายใต้การนำของนายนทีมนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท และได้มีคำสั่งแต่งตั้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ควบคุม ติดตาม กำกับดูแล การขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท จำนวนสองคณะ เพื่อติดตาม ช่วยเหลือ สนับสนุนให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน อย่างใกล้ชิด ในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน จุดแตกหักการแก้ไขปัญหา อยู่ในระดับพื้นที่ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัยการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ และของเทศบาลเมืองชัยนาท จำนวน เก้า คณะ และในระดับปฏิบัติการ โดยทีมปฏิบัติการตำบล จำนวน ห้าสิบสอง ทีม และทีมพี่เลี้ยง จำนวน สองร้อยยี่สิบ ทีม โดยมีนายอำเภอทุกอำเภอ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน ผ่านศูนย์อำนวยการปฏิบัติการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ดังนั้น นายอำเภอทุกท่าน ถือเป็นผู้นำสำคัญยิ่ง ในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม โดยเริ่มจากการพัฒนาผู้นำ พัฒนาคน เพื่อให้คนไปพัฒนาพื้นที่ ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่ยั่งยืน โดยการโน้มน้าวใจ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวชัยนาท ที่มีจิตอาสา มาร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้หลักศาสนา ราชการ บ้าน รวมบูรณาการ ด้วยการทำให้พี่น้องประชาชน มาเป็นภาคีเครือข่ายการพัฒนา ส่งเสริมให้เกิดความร่วมแรงแข่งขัน ร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยคนในชุมชนในหมู่บ้านคอยช่วยกันดูแลในเรื่องความปลอดภัย หรือช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ร่วมกันซ่อมแซมที่อยู่อาศัย อยู่กันแบบพี่แบบน้อง อยู่กันในสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวชัยนาทให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง โดยมีหลักการทำงานที่สำคัญ ที่เป็นเหมือนหลักชัยของการพัฒนา นั่นคือการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้เป็นวิถีชีวิต เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเอง รวมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหาร บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ให้กับทุกครัวเรือน ทุกหมู่บ้าน รวมถึงการใส่ใจดูแล สิ่งแวดล้อม ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชน พร้อมร่วมกันจัดทำถังขยะปลีกลดโลกร้อน เพื่อให้เกิดจุลินทรีย์สารบำรุงดิน บำรุงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมาย ได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และสภาพสิ่งแวดล้อม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อชาวชัยนาทร่วมกันขับเคลื่อน ให้คนชัยนาทสามารถพ้นจากความยากจน และมีความสุขตามอัตภาพได้อย่างยั่งยืน